จุงกะสบายดีพี่น้องบองประโอน ครับผม ก็ขอสวัสดี ตอน เย็นๆวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองจงโหลงตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ มาดู ครัวเรือนต้นแบบ เป็น โคกหนองนาโมเดล เป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับผม ก็ตอนนี้มาแอบมาดู เนื่องจากว่าเจ้าของเขา ไม่อยู่นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ3 ไร่ นี่นะครับเป็นการขุด เป็นโคกหนองนา มี คลองไส้ไก่ รอบไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพา ทุกคนเดินดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าของพื้นที่ก็ลงต้นไม้แล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับนี่ ไม่เป็น เงาะก็ น่าจะเป็น ลองกอง แล้วก็มีกล้วย นี่เขาเอาแกลบมา ลงไว้นะครับ เพิ่งจะขุดเสร็จไป เมื่อ เดือนที่แล้ว ข้างล่างก็ลงเป็น น่าจะเป็น มะพร้าวน้ำหอมนี่นะฮะ บริเวณ ตะพัก ชั้นในก็จะมีเป็นต้นมะม่วง แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับ ก็มีมะขาม โซนบริเวณ ฝั่งนู้นจะเป็น น่าจะเป็น ไม้ป่านะฮะ ก็จะมีเห็นมีประดู่มี มะม่วง มี ยางนา เนี่ยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้น่าจะทำเป็นพื้นที่ โคกมีป่าไม้ เป็นพื้นที่ปลูกป่านะครับ น่าจะเป็นกล้วยหอม ทองครับ บริเวณโซนนี้น่าจะเป็น ไอ้กล้วยไข่ เป็นกล้วยไข่ พอ ที่นาของที่โคกหนองนาของผมก็ ปลูก กล้วยไข่เหมือนกันก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับต้นเล็กๆ ครับ เป็นการขุดแบบ โค้งเว้า ดินตรงนี้ จะเป็นดิน เหนียว ดินร่วนปนเหนียวนะฮะ พอขุดแล้วก็ ยังคงสภาพ เหมือนเดิมไม่พัง ที่ตรงนี้เป็นดิน ที่ สวยมาก ดูนะครับ พวกต้นไม้ใหญ่ก็คงสภาพเดิม ออกแบบเป็น คันคูรอบ เนี่ยครับ อันนี้เป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะจะเป็นป่ามัน ต่างจากฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็น ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็มีน้ำ เอานะครับ ถ้า ทุกคน สนใจก็ สามารถ ลง ไปขอลง ทะเบียนกับ ผู้นำชุมชนนะฮะ หรือไม่ก็เอาไปลงกับ กรมพัฒนาที่ดิน มีทุกอำเภอนะฮะ งบประมาณตรงนี้ก็เท่าที่ผมทราบมาก็ประมาณ 104,000 บาท ในการขุด เป็นของทาง รัฐออกให้นะฮะ ก็ขุดได้ สวยใช้ได้ครับ คลองไส้ไก่น่าจะลึกประมาณ2 เมตรครึ่ง ลึกมากครับ อันนี้เป็น คันคูรอบ แต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเล็กไปหน่อยนะครับประมาณ เมตรครึ่ง ก็ เดินได้เฉพาะ คนเดินได้นะ แต่รถไม่สามารถ วิ่งได้นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะจะให้ เขาขุดยังไงเพิ่มเติมตรงไหนเราก็ บอก คนขับแมคโครได้ที่3 ไร่ พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากครับ ตรงนี้เป็น ทางเข้ามาครับจากถนนลาดยาง ที่ตรงนี้จะติด กับถนนลาดยางระหว่างหมู่บ้านฮะ ถนนลาดยางอยู่ฝั่งนู้น ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ครับ มีต้นประดู่ใหญ่2 ต้น ตรงนี้ ก็จะปลูกกระท่อมปลูก เถียงนาไว้ รับลมช่วงเย็นๆก็ได้ครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่เก็บน้ำอีกที่หนึ่งนะฮะ น่าจะ ลึกพอสมควร นี่ก็เป็นต้นประดู่ใหญ่อีกต้นหนึ่งฮะ ตรงนี้โชคดีที่ว่า มีต้นไม้ใหญ่ คือ ไม่ต้องเสียเวลาปลูก น้ำก็ ถือว่าใสอยู่นะฮะ พอดี 3-4 วันที่แล้วฝนตกลงมาก็ทำให้น้ำขุ่น ตอนใหม่ๆเจ้าของเขาลงเฟซ เห็นน้ำเขียวใสหมดเป็นสีมรกตเลยฮะ แต่ตอนนี้ก็ อย่างว่าแล้วเนาะ น้ำ ฝนตกน้ำชะเอา ดินขุดใหม่ลงไปมันก็เลยทำให้ขุ่น ครับผม นี่ก็เป็นโครงการดีๆของทาง รัฐบาลที่เขา มีงบมาให้นะฮะเพียงแต่เราก็ แค่มีพื้นที่ สัก ไร่2 ไร่ 3 ไร่ก็ได้ฮะหรือมาก แล้วแต่ว่าใครจะมีพื้นที่มากน้อยขนาดไหนก็คือทำตาม งบที่เขาจัดสรรมาให้ทางรัฐเขาจัดสรรมาให้ เราก็จะได้ พื้นที่มีแหล่งน้ำ มีโคกมีหนอง แล้วก็สามารถ ปลูกข้าวดำนาได้ แล้วก็มีน้ำใช้ ในฤดูแล้ง ก็เป็นโครงการดีๆที่ ผมคิดว่าอนาคต เราก็ น่าจะมี ทุก หลังคาเรือนก็ดีนะผมว่า เพราะว่าแหล่งน้ำ เป็น สิ่งสำคัญสำหรับการทำเกษตร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูธร ในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ได้ใบบัวบก กับเห็ด ไปก่อนครับผม